ไม่ให้ผมอ่ะไม่ให้ผมอ่ะ
ปืนที่มันมีอาวุธเปล่ามันเปลืองหอก
ไปเลเบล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 
มัน
เจ๋งแล้วสุดยอดมากนะฮะ มันมีหลายคนน่ะที่ขนส่งเขาบอกว่าติดต่อไม่ได้พยายามรับโทรศัพท์กันด้วยนะครับมันตีของกลับผมต้องส่งไปใหม่อ่ะพยายามรับโทรศัพท์กันด้วยเด้อ ไปครับก็เอาระเบิดมาด้วยระเบิดบ้านอ่ะไปเอาหยิบระเบิดมาด้วยไปครับก่อนแล้วระเบิดมาด้วย
สวัสดีครับพี่
ครับ
พี่โนกระเป๋าเรื่องอะไรครับ
เลขอะไรนะ
233
วันนี้ผมส่งอะไรอ่ะ
พี่โดนเลขอะไรนะครับ233
ใช่ใช่
นี่ของผมแล้วพี่โน
ครับของเราครับ
ของผมไม่ได้รับโทรศัพท์แต่เขาโยนเข้ามาในบ้านเลย500
ของเวทครับพี่
เจ๊เจ๊เจ๊
พี่โนเลขอะไรครับพี่โน
โนกระเป๋าอะไรครับพี่
233 233
เฮ้ย
พี่โนกระเป๋าเลขอะไรนะพี่
233 233
ขยันจริงๆแต่ละคนนะมันขยันสุดๆ
พี่โน่ขอ19เงินแดงหน่อยครับ
คนสุดท้ายแล้วเนี่ย
19เงินแดงนะเดี๋ยวแป๊บนึงทีละคน
19เงินแดงพี่
ส่งแล้วครับพี่ส่งแล้ว
ฮัลโหล
106เงินแดงครับ
เลขอะไรนะขออีกรอบ
19พี่19 19 19
19ติดไว้เลย
กูอยู่เลเบลสัตว์ได้ยินไหม
106
แป๊บนึงรับเอาเลยก่อนใครอีก
ก๊อตครับเพื่อก๊อตครับก๊อต
ส่งมา
อยู่เลเบลค่ะกำลังจะออก
233
ส่งแล้วพี่
ไอ้ไทยส่งแล้วค่ะมิโก้ด้วยครับพี่โนมิโก้ด้วยครับ
เสื้อหมดยังครับ
ยังเหลือครับแต่ว่ายังไม่ได้นี่
มิโก้ครับพี่โน
ยังเหลือแต่ยังไม่ได้เอามาแจกครับแต่รอแจกทีเดียวก่อน ใครตีกันข้างนอกวะกูได้ยินเสียงชุบชับ
ได้ยินเสียงอยู่ครับ
ใครมีเงินแดงมั้ง เอาถุง
ถุงด้วยนะอย่าลืม
เจอแล้วครับลุง
ดีจีมึงโดนมึงหลอนแน่รอบเนี้ยไอ้เหี้ยถ้ามึงหมดอ่ะ มึงหมดชีวิตเปลี่ยนแน่วันเนี้ยกล้าพูดเลยสัตว์ กี่บาทครับเหมือนเดิมครับราคาเดิม
บาทครับ
แต่ยังไม่ได้ขายผมจะมาแจก
แล้วบัตรขึ้น
บัตรตอนนี้ผมมี2ก็เหลือ2
2มันครบหมดเวลาไหม
แล้วก็มีอันที่ยังไม่ได้เทค2อีก1ครับพี่
มาแล้วรถฟ้ามาแล้ว
เดี๋ยวรอ
ว่ามันมาเหรอ
โอ้มาแล้ว
มาพร้อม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 ไปบอกพวกเราพร้อม เฮ้ยมันมาแล้ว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 เร็วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เร็วเร็วกว่านี้เร็วขึ้นอีก
มาแล้ว
เร็วขึ้นอีก
เร็ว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 เราต้องเอาหมดแล้วเราได้อุ้มฮัลโหลมันเข้ามาแล้ว
มาดิมาดิ
ใส่เกาะไปเลย2ตัวในตู้อีกตัวหนึ่ง
มาแล้ว
เพื่อนโดนอยู่เพื่อนโดนอยู่เพื่อนโดนฟรี
มาแล้วเกาะเต้
อย่าวิ่ง เตะตัดขา
ตูด
รอบหน้าเป็นหนัง
ตูดไงตูด อย่าวิ่ง
แตงหนึ่ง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 
โอ้โหเชี่ยใส่เกาะวิ่งไอ้เหี้ย
ตัดขา กลัวผีไหม กลัวผีไหม
สวยสวยสวย
เกาะไม่ทัน มึงจะยืนปล้นกูเฉยเลยนะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงไม่ฆ่ามันจริงหรอมันยืนปล้นกูเนี่ย เอาดีๆสัตว์
เฮ้ย
เหี้ยมันใส่ชุดโรงเรียนมาตีเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย เทตัดเกาะมันสวยตัดเกาะมันไปเล่นเล่นตัดเกาะไปเล่นตัดเกาะไปได้อยู่ไอ้เหี้ยธนาคารได้หมดไอ้สัตว์มาดิ ตัดเกาะไปเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ อุ้มได้ไหมเพื่อนอุ้มได้ไหม เพื่อนอุ้มได้ไหม สวยพิงไอ้เหี้ย สุดจัดพิง มาดิไอ้สัตว์ มาดิมาดิ เชียแจ็คเอาไปแล้วไอ้เหี้ยแจ็คใจเย็นไอ้สัตว์ สวยอุ้มไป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 ให้หมดอุ้มไป
ที่เหลืออยู่ตรงนี้คนเดียวที่เหลือมึงห่อแล้วไปเลยด่วนๆเลยอยู่ตรงนี้แค่คนสองคนเอาให้ชนะก่อน
ทิ้งเอามัน ไม่ตายวะ เนี่ยเดี๋ยวตัวเดียวเนี่ย เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยมันใส่ชุดโรงเรียนมึงเห็นเปล่า เจอสวยหมด อุ้มไป มีรถอ่ะอุ้มไป มีรถก็อุ้มไป
ไอ้เหี้ยกูไม่มีรถว่ะเอาหอยก่อนได้ปะ
เอาแล้วไม่เอารถมาล่ะไอ้เหี้ยโอ้โหอย่างชอบไอ้หลานเหี้ยนี้เลย ไอ้เหี้ยแจ็คหิว300,000จัดไอ้สัตว์ไอ้พิงก็หิวเหมือนกันเนี่ยไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วไอ้เหี้ย300,000ไปแล้วไปแล้ว300,000
มึงกูไม่มีรถมึงเอาไปก่อนเดี๋ยวกูไปเบิกรถ
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟมันเป็นคนที่แบบ
เป็นสิ่งไบเกอร์มาไอ้สัตว์
อะไรของมันวะมันก็รู้ว่ามันจะมีไฟป่ะวะมันก็ยังเอารถมันก็ยังเอานี่มานะเนาะ เดี๋ยวยึดฮามบุกโชว์มาแล้ว ไอ้เซิร์กอะ
ผมเอาเงินนี่ดีกว่าเอ้ยเอาเงินสดอะ เอาโอนก็ได้พี่521
ขายวันนายสมเหรอสมคิดอะไรมึงอุ้มอะ ไอ้หย่อยเหรอ สี่ศพเอง ต้องได้ต่อต้องได้ต่อต้องได้ต่อแจ็คถ่วงไว้น้องชายถ่วงไว้
ไม่เหลือดีจีนะ
ไม่รู้ตำรวจเราน้อยพี่
เห็นดีจีป่ะเห็นดีจีป่ะ
มันไม่ได้ใส่ชุดแก๊งอ่ะ พี่ตีไม่เห็นอ่ะ
แข่งกันเก็บแต้ม555
ให้หมอไปเรียกหมอมา ให้หมอเอาดีจีขึ้นรถ
หมอเข้ามาเลยครับหมอ
ต้องชุบธนาคารก่อนเปล่า
ครับครับรับทราบแล้วพี่ผมสั่งหมดแล้ว หมอ
เอาดีจีกับ
เอาดีจีขึ้นรถก่อนเอาดี
ไม่ไอเซิร์กอ่ะมันก็สามารถใช้มอไซค์ที่จะไปพาวรถได้เว้ยเข้าใจไหมมันก็สามารถทำได้ไปเอารถได้แต่มันก็ไม่ได้ทำ
ไม่แบ่งคนมาชุบก่อนได้ไหม
ได้เดี๋ยวโก้ชุบให้
ต้องด่ามันหนักๆนะเนี่ย
แล้วที่เหลือขนขึ้นรถไปเลย
หมอมีกี่คนนะครับแบ่งชุบอีกคนหนึ่งได้ไหมครับ
ชุบ JK ใช่ไหมครับ
ใช่ครับชุบ JK ครับ เพราะเดี๋ยวมันจะช้าครับ
ได้
อุ้มดีจีไปด้วยนะเอาดีจีออกด้วย
ใส่บิลเลยครับ
เอาดีจีออก
เรียบร้อยครับลุง จีก็อุ้มไปเลยนะใครชุบก็ชุบไป
มีมึงขาดอะไรปะล่ะ
ขาดอะไรไหมลุง
เหล็กผมมี1,200
ไม่ขาดพี่
มัน150มันได้10ชุดอะวิตีก่อนไหมล่ะเดี๋ยวพี่เชื่อคน
พี่โนเล็กอะไรครับ
150ได้กี่ชุด
ไปตี
2 3 3ครับ
ได้ มันได้
ต้องรีบไปช่วยเพื่อน
10ชุด
ต้องรีบไปช่วยเพื่อนต้องรีบไปช่วยเพื่อน
ให้พี่ช่วยคน
สุดท้ายหมอเนาะ
เอารถอะไรมาขนดีวะ
เราต้องเอาต่อนะส่งคนกลับบ้านไป2คนไอ
ผมมี80โลอะ
ไอลาวากับลุงทอมไปบ้าน
ขออะไรนะครับ
ข
ออะไรนะ
ไอ้ลุงทอมไก่ไทยไปบ้านลุงทอมไก่ไทยไปบ้าน
ได้
เพชรมีพอใช่ไหมของเองอะ
ลูกหลง
ไทยน่าจะอุ้มไปครับ
โอเคกันไป
เลขอะไรนะ
ไป
เอาไว้เลขอะไร
มาเลเวลดิ
260
กี่ขายกี่อัน
รีบทำอะไรรีบทำ
มีแค่5
โอเคเดี๋ยวของพี่ไป5
หมอ
มาเลเวล
หมอนี่ดีจีหมอนี่ดีจี
เขาไม่ได้เปลี่ยนชุดเขาไม่ได้เปลี่ยนชุด
เร็วเฮ้ยเร่งหน่อยเฮ้ย เตรียมถุงเตรียมอะไรด้วยให้พร้อม
เราต้องอุ้มต่อนะ
เอาน้ำมันมาเผาน้ำมันหมด
เผารถเผารถเผารถ
ขอเลขนะครับพี่543ครับ
ในหน้าตู้มีคนว่ามีปะ
แล้วก็เงินแดงซื้อ
หมดแล้วครับหมอหมดยังครับหมดยัง
หน้าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกลับ
หมดแล้วเนาะโอเค
ถอน
เรนนี่ถอน
เรเบลเคลียร์ครับถอนเลยเรเบลเคลียร์ครับเคลียร์
ถอนได้เลยนะในเรเบลอะ
เรเบลเคลียร์นะ
ใครไม่เกี่ยวรถออกก่อน
จกขไหนจกขไหน จก
ข้างหลังนั่นแหละพี่
ไหนเผายังอ่ะลาดยังอ่ะ
ยังครับยัง
พี่บอกว่าตรงกลางครับ
ลาดตรงล้อดิ ล้อหลังล้อหลังจกต้องล้อหลัง พอ พอ ได้ป่าวะ
ได้ครับไปแบบนี้ได้ครับ
คันเดียวเองอะ
มันไม่ลามมันไม่ลามต้องเผา
ลามครับลามลามลาม
เราต้องเอาต่อตีไปนอนโรงพยาบาลแล้วเราต้องเอาต่อเราต้องเอาต่อเราต้องเอาต่อเว้ย
ไม่ช่วยเพื่อนใช่ไหม
ไม่กูส่งช่วยเพื่อนไป2 คนแล้วเราต้องเอามันต่อไปดักรอเลย
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับ ซื้อน้ำมันไปด้วยนะเว้ยเผื่อต้องเติม
ไอ้เหี้ยเรา ไอ้มอไซค์นั่นใครวะมันตายเพราะเราอะลุง
ไม่รู้ช่างมัน
โอเคต้องมันด้วย
ทำไงได้ไอ้เหี้ยซวย
เกิดเป็นโกโก้คันเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย
ตำรวจน่าจะไปหมดโรงพยาบาลมั้งเดี๋ยวดูก่อนถ้าตำรวจเหลือ1 คนกูจะฆ่าตำรวจให้หมดเลย
ได้ ทุกคนไปรอหน้าโรงพยาบาลด่วน
โอเคครับพี่
สู้ๆครับลุง
ไป อยู่นอนเต็มเลย อะไรนะ ใช่หรอ ไอ้บ๊อบชัวร์ป่ะ ตะกี้บ๊อบไปเรเบลนะลุง
เอามาดิเอามาดิเอามาดิให้คนเอาดิไปคนเอาคนนึง
ไอ้จุกไปคนเดียว
ลิบลีลิบลี
มีเกาะอันเดียวที่ไทยเกาะอันหนึ่งก็ไหวอยู่
มีอยู่มีเกาะเลยไม่ได้ครับ
บางคนไม่มีเกาะนี่
โอเค
มีเกาะแค่คนที่ขึ้นตมมาแรกๆมั้ง
เริ่มหมดละมันเริ่มหมดละของอะ
ลืมเปลี่ยน
เฟมึงเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
อินกับโรงเรียนไว้ไหน
ตอนลูกโซ่มันอยู่ลุงเป็นลุงเป็น
ว่าไง
เงียบๆนะ
ว่า
ลุงอยู่ไหนอ่ะ
เอออยู่โรงพยาบาลนะไหม
อยากหาเนี่ย
ใคร อะไรนะ
ไปหาลุงที่โรงพยาบาลนะ
ใคร เป๋ ตำรวจไม่มียอมจ่าย500,000ไหมเท่าไหร่วะแบ็คลิสอะ แบ็คลิสเท่าไหร่อะหมอ500,000หรอ
ครับว่า
ทำร้ายประชาชนแบ็คลิสทั้งแก๊งเท่าไหร่อะแบ็คลิสแก๊งอะ
ถ้าแบ็คลิสแก๊ง100,000ครับ
100,000หรอ
ครับ
มาทุกคน มาทุกคนมา
หมอถอยออกหมอ ถอย
หมอครับ หมอครับแบ็ค
เอามัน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 
เอามันมาดิ
เอามันตายหนึ่งไปเอามันไอ้หมดอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
มันปะ
เอามาเอามา
ปล่อยสามขึ้นเลยขึ้นเตียงเลยปล่อยสามขึ้นเตียงเลย
เดี๋ยวผมขึ้นเองผมขึ้นเองผมขึ้นเอง
เอามัน
เอามันเอามันได้หมดเอามันได้หมดไอ้เหี้ยเอามัน
เอามันปะ
เอ้ยปล่อยฉลามไปขึ้นเตียงเลยดิไปขึ้นเตียงสองอันเลย
เอามันเอา
เอามัน
ล็อกประตู
ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นตัว
หนึ่งลุง
เอามัน
เอากำลังเอามันอยู่
เฮ้ยหมอเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะหมอ
ไม่เห็นตัว
ล็อกดูไหมเนี่ย
เฮ้ยหมอ ถ้ายังล็อกประตูนะ
เห็นศพปะ
ถ้ายังทำนิสัยล็อกประตูนะแล้วไม่มาเปิดนะ เจ้าแบบนี้ใช่ไหมเจ้าแบบนี้ใช่ไหม
เปิดด้วยครับเปิดด้วยครับถ้าไม่เปิดผมตีนะจ๊ะ
ก็แบ็คลิสไปดิก็แบ็คลิสไปดิ
ต่
อหน้า
เดียวแล้วปิดประตูอ่ะ
พร้อมยัง
เฮ้ยปิดได้ดิไอ้ข้างในอ่ะ ก็รอมันออกมาแน่
แป๊บนึงวุ่นวายอยู่
พร้อมยังพวกเราอ่ะเหรอ
ไป
เอา
คนทีละคนมันโดนฟรี
สวยสวยสวย
ทีละคนเองทีละคน
มาดีอุ้มไปเลยคนเนี้ย
โอเคครับ
เอาไปเอาไป
สนับ
ปล้นดิปล้นดิปล้นดิปล้นดีว่ามันมีอาวุธ
ผมปล้น ไม่ให้ผมอ่ะไม่ให้ผมอ่ะ
ปล้นดิมันมีอาวุธเปล่ามันจะเปลืองหอก
อุ้มไปหมด
เฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนที่เพื่อนอุ้มอยู่แล้วตายอ่ะอุ้มศพที่เพื่อน
มาเร็วมาเอาข้างใน ไอ้ที่ทำไมเพื่อนตายเยอะจังวะเอาเร็วเอาไปไอ้โหลใครเนี่ยเอาไปเอาศพไป
ไม่
ไอ้ชี้เหรอมึงเอาไปดิ
ใช่ผมมากัน
อะไรนะ
เนี่ยคันเนี้ย
มันล็อกรถไว้อ่ะ
มึงไปหาดิเอ้ยใครเอามาเปิดรถดิเอาศพออกไป
เชียร์ไม่ได้ปะ
ถอยหน่อยพี่
จ่ายแบ็คลิสแล้วนะ
ไอ้นี่ดิเด้งดิเด้งดิมึงเด้งดิ แต่แบ็คลิสยังพี่ ได้แล้ว
ไปจ่ายแบ็คลิสแล้วไปเลย
พี่โนอุ้มพี่โนอุ้ม
พี่โนไม่ก่อนพี่โน
ไปพี่ไปเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้
อธิบาย
พี่โนไปดิพี่โนอุ้มไปดิ
ไม่ได้เว้ย
เอาเฮ้ย จ่ายยังอ่ะผมจ่ายยังอ่ะ ผมจ่ายแบ็คลิสยังอ่ะ
ธนาคารถามว่า
จ่ายแล้วครับ
โอเคครับปลดแบ็คลิสแล้วครับ นี่คือชุบเล่นเลยใช่ไหมครับ
ชุบได้อยู่แล้วครับ
เข้าไปเลยเขาอยู่ไปดิ
ครับโอเค
สัตว์ต้องอย่างนี้เหี้ย ตำรวจไม่อยู่เสร็จกูไอสัตว์ อะไรอ่ะ
ชุดรอนทำสตอรี่ได้หรอครับลุง
ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนมั้งเท่าไหร่500,000หรอ หมอตกลงนี้เท่าไหร่เนี่ย
มันมีสองกรณีอะลุง มันมีตีในโรงพยาบาลด้วยกับอุ้มศพต่อหน้าหมอด้วยในโรงพยาบาล
เท่าไหร่ครับรวมทั้งหมด
600,000ครับ
600,000ครับพี่โนจ่ายละ100,000
แต่จ่ายละ100,000เหลือ500,000ครับ
ถ้าเกิดว่าศพที่อุ้มไปจะเป็นโดน2 เท่านะครับ
ยังไงอ่ะ
ก็จาก500,000จะเป็น1,000,000นะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราอุ้มเป็นศพไหนอ่ะคุณจำได้เหรอครับ
อะไรนะครับ
คุณจำได้เหรอครับว่าเป็นศพไหนอ่ะ
เดี๋ยวเช็คที่เบอร์ครับเบอร์คนนะครับที่อุ้มไปเมื่อกี้
แล้วก็บอกไม่หมดไอ้เหี้ย
ไม่หมอเนี่ยเลย
ไม่ไงครับ
กด
แล้วมันมีกฎด้วยเหรอถ้าเคสนั้นโดนปรับอีก2 เท่ามันมีด้วยเหรอครับ
มีครับอยู่ในกฎเมืองเลยครับ
ใช่ครับ
หมอว่างฉีดยาผมหน่อย
แล้วไหนตะกี้บอก100,000
100,000เป็นค่าที่ ทำร้ายครับผมทะเลาะวิวาทในโรงพยาบาล
นะฮะ
แล้วก็อุ้มศพตอนนั้นก็เป็น500,000นะ
หมอมาฉีดยาให้หน่อย
มีอะไร ไปเปลี่ยน
เจ็บนี้ไม่โทษใคร ให้สมใจก่อน
ไอ้ไกด์ช่วยเช็คเคสหน่อยดิไอ้ที่เขียนว่าอุ้มศพไอ้ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยเบอร์อะไรอะ
ได้เดี๋ยว
ไอ้สอนมาจ่ายเงินที่โรงพยาบาลดิ
เปล่าอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะมึงมาโรงพยาบาลเนี่ยมึงอยู่ไหนอ่ะ
ได้ครับโรงพยาบาลไหนครับพี่
โรงพยาบาลทะเลทราย
บ้านอยู่
เบอร์ไง
โรงพยาบาลทะเลทรายงั้นโอนตังค์มาให้กูได้เลข19เลข19โอนมา500,000
เบอร์อะไรนะ
นะครับ
500,000 19
ไม่ใช่เบอร์729 729อุ้มก่อน ไม่ใช่656ไม่มีนะเดี๋ยวลองไล่เบอร์น่าจะเป็น202ไอ้ไกด์3ตัวท้ายอ่ะ
น่าจะเสียล้านหนึ่งอะแต่ก็ได้อยู่ถ้าได้เยอะเยอะอะ เลขอะไรอะ
ไกด์เลขอะไรไกด์
เลข482ครับ
อ่ะ500,000ชุบจันทร์อังคารด้วยครับ แต่ตอนนี้ดีจีก็แทงพวกผมในโรงพยาบาลนะฮะ ดีจีก็ตีกับผมในโรงพยาบาลนะฮะ
มีใครเห็นดีจีไหมครับที่
โอ้โหคงไม่เห็นหรอกมั้งครับ
ด้วยโอเค
ตี
เดี๋ยวประกาศให้
ตี
เดี๋ยวประกาศ
สู้ประกาศแบ็คเลย
ประกาศดีจีไป
อันนี้ชุบ JK
ประกาศเลยโม
ใช่ผมจ่ายแบ็คลิสต์แล้วฮะ
เข้าไปชุบเลยเข้าไปชุบเลยไป JK เข้าไปชุบเลยแดงเข้าไปชุบ JK รอก่อนรอว่าถ้าค่อยเข้าเคลียร์ถ้าค่อยเคลียร์ ถ้าศพนั้นเราค่อยเคลียร์อีกรอบไม่เป็นไร
จะบอกว่าไม่เห็นก็ได้นะแล้วก็แก๊งกูตายได้ไงแค่นั้นอะ
ลงครับ
ครับผม
ลุงต้องเอาศพมาคืนนะครับผมไม่ปลดแบล็คลิสต์ไม่ได้นะครับ
งั้นผมก็จ่ายไง500,000อะ
ใช่แต่ว่าลุงต้องเอาศพมาคืนด้วยครับ
ไม่คืนครับ
ถึงจะปลดแบล็คลิสต์ได้
ศพไม่รู้อยู่ไหนแล้วฮะเอาไปทิ้งไว้แล้วครับคุณก็ต้องไปหาเองป่ะ อันนี้กฎข้อไหนอะครับที่ต้องเอาศพมาคืนถึงจะปลดแบ็คลิสต์งั้นแล้วถ้ามัน
ไอ้ไกด์
ผมก็ต้องจ่าย500,000
ไอ้ไกด์ออกมาดิ
งั้นผมจ่ายเลยไม่ได้หรอครับ อันนี้ผมก็จ่ายไปตอนอุ้มต่อหน้าไปแล้วไม่ใช่หรอครับอันนี้คืนจะเอาอะไรอีกอะผมงงกับกฎข้อนี้มากเลยครับ
เอารถออก
คือผมงงมากครับผมก็จ่าย500,000ไปแล้วค่าอุ้มต่อหน้าถูกต้องไหมแล้วผมจะโดนอีกเหรอ มันต้องก่อนสิครับถึงผมจะจ่ายถูกต้องปะ
เราไปไล่เพื่อนเนี่ย
เพราะว่าผมจ่ายเคสที่ว่าอุ้มต่อหน้าไปแล้ว500,000
แล้วดีจีคนอื่นก็ชุบไปแล้วด้วยดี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 
และดีจีก็ชุบไปแล้วด้วยไม่เห็นจ่ายเลยฮะอย่างนี้ได้เหรอฮะ ความเท่าเทียมอยู่ไหนครับ แก๊งผมยังนอนอยู่เลยครับ เอากูไป500,000อ่ะก็เตรียมตัวไว้แล้วกัน
ครับว่าไงครับลุง
ตะกี้ผมจ่ายกรณีเคสอุ้มต่อหน้าไป500,000แล้ว
ครับผมใช่ครับ
ผมต้องจ่ายด้วยเหรอครับ
ตอนนี้ชุบได้เลยครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าศพที่ลุงอุ้มไอเคนเมื่อกี้ที่อุ้มไปครับลุงจะโดนแบ็คลิสต์แล้วต้องจ่ายเพิ่มอีก500,000
ก็ใช่ถูกต้องครับแต่ตอนนี้คือดีจียังไม่เห็นจ่ายดีจียังไม่เห็นจ่ายทำไมเขาได้ก่อนนะครับ
ได้ก่อนไปถึงได้เลยครับ
เขาชุบแล้วไม่ใช่เหรอหรือว่ายังไม่ได้ชุบ
ยังไม่ชุบ
ยังไม่ได้ชุบ
ยังไม่ชุบ
แต่ดูก่อนสิ โอเค ถือว่าดี
โอเค
ครับผมก็จ่ายไปแล้ว500,000มันยังไม่ได้เนี่ย
ครับผม
ครับโอเคนะครับลุง
ครับผม
ครับ
ชุบ
JK แล้วชุบดี
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู